เบื่อเบื่อเบื่อ ใหม่ปีโป้เยลลี่สำเร็จรูปขนาดจัมโบ้ถ้วยโตในถาดสวยหรู สะดวกกินได้ทันที อ้ามคำแรกอร่อย ยังอร่อยได้อีกคำใหญ่ๆปีโป้เจลลี่สำเร็จรูปขนาดจัมโบ้รสเข้มอร่อยได้หลายคำ
เป็นยังไงครับ เยี่ยม แผนงานครั้งนี้เยี่ยมมาก พักดื่มกาแฟกันก่อนเป็นยังไง เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าคั่วบดจากเมล็ดกาแฟคัดพิเศษให้กลิ่นรสเข้มข้นของกาแฟแท้ ทุกครั้งที่ชง หอม เข้มข้นเต็มอิน
รสชาติสมเป็นกาแฟแท้ครับ
รสกาแฟแท้ช่วยทุกคนสดชื่นขึ้นนะคะ
เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าสมค่ากาแฟแท้
เกิดมาด้วยหน้าเอ แต่เมื่อถึงวาระต้องผ่าแล้วลุย หน้าต้องพลิกเป็นบี งานเสี่ยงระห่ำแนวใหม่กำลังจะเริ่ม และมันจะไม่มีวันจบง่ายๆรีโมไอ้หน้าพลิก ฉายจริง ศุกร์ที่ 26 เครือโอเอเซ็นเตอร์ 2 แคนนอน 2
อร่อยอร่อย
โอวัลตินช็อกโก รสช็อกโกแลตใหม่ อร่อยอร่อย
สนุกสนุก
โอวัลตินช็อกโกช็อกโกช็อกโก อร่อยอร่อยสนุกสนุกโอวัลตินช็อกโกนะเนี่ย
สมาชิกคำคำหนึ่งบนบัตรอเมริกันเอ็กซ์เพรสที่มีความหมายยิ่ง ในฐานะสมาชิก คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนานับประการ
เอาคันไหนครับ
เอาคันไหนครับ
คันไหนดี
นี้ครับ
เข้าใจเลือกนะหลานปู่ ลูกด้วย
เงินพวกนี้ยุ่งจริงๆ
ใช้บัตรนี่สิครับ
ของที่ผมสั่งอยากให้ส่งเช้านี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ก่อนเที่ยงวันนี้ถึงผู้รับแน่นอนค่ะ
สวยจัง น่ารักที่สุด ดูสิ ผ่านบริการของขวัญของ American Express ด้วย
เดือนนี้ American Express มีอภินันทนาการพิเศษ
โอ้ดีมากนะทุกคนเชิญเชิญเชิญที่ของแถม
เจอเงินสดไว้หน่อยสำหรับคืนนี้
มีบัตรเลย
ก็บัตร American Express ไง
บัตรเนี่ยดีนะ
ใช่แล้ว
สำหรับ American Express นี่คือสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น
ฝรั่งกินผลไม้เม็ดโตโอ้โห บับบูอีสนุ่มมันเคี้ยวเคี้ยว Bubble Bubble is สนุกเต็มที่สตรอเบอรี่ส้มองุ่นและโยเกิร์ต
หมากฝรั่งลอตเต้บับเบิลอีสเขียวนุ่มเป่าเพลิน
ในโลกที่ขาดการสื่อสารไม่ได้ และที่ต้องตัดสินใจทันทีทุกเวลา โทรศัพท์เคลื่อนที่ฟิลิปส์ในเครือข่ายองค์การโทรศัพท์ออกแบบล้ำหน้าเพื่อโลกธุรกิจเช่นนี้
เอ้ย ยายตุลเราลืมบอกไปพี่วิทย์โทรมานัดกินข้าวอ่ะ
ฮะเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่บอกมาแล้วแล้วเร็วเมื่อไหร่
6 โมงเย็น เมื่อวานนี้
ดีกว่าดินมะนาว อมบรรเทาอาการเจ็บคอ
โอ้โห เที่ยวนี้ชรินทร์นันทนาครพาตวงสิทธิ์เรียมจินดาศศิพรชัยโกมลพร้อมกลุ่มนักแซวนักแจว คุณจ่าเรือแจ๋ว5 โมงเย็นวันที่ 25 ฉายจริงศุกร์ที่ 26 ศูนย์รวมความสุนทรบันเทิง FX
เครื่องวิดีโอเทปฟิลิปส์ระบบภาพซ้อนภาพเพิ่มจอที่ 2 ให้คุณชมรายการโทรทัศน์ได้ขณะชมเทปวิดีโอแต่ชมเทปวิดีโอได้ขณะชมรายการโทรทัศน์
ไม่พลาดรายการโปรดกันอีกแล้วนะครับ
ฟิลิปส์คุ้มค่ากว่า
ระดมยิ่งใหญ่อีกครั้งณสวนอัมพรโฮมเซลครั้งที่ 2 งานชุมนุมสินค้าบ้านชั้นนำลดราคา หลากหลายด้วยสินค้าแปลกใหม่ ทันสมัยที่พลาดไม่ได้ 20-28 สิงหาคมนี้ จัดโดยยูเนียนแพน ก้าวใหม่จากอาร์ต อาร์ตไฟฟ้าลิควิดสะดวกและประหยัดเพราะลิควิด1ขวดใช้ได้นาน 30 วัน โดยไม่มีกลิ่นและควันอาร์ตไฟฟ้าลิควิด ก้าวใหม่จากอาร์ต